สวัสดีครับผม ในคลิปวิดีโอนี้นะผม ผมก็ จะมาดันแรง สี่สี่ นะครับ อ่า ดันแรง สี่สี่ นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวก่อนไปผมขอแจ้งข่าวสารนิดนึงนะครับผม ก็คือตอนนี้ผมมีเพจแล้วนะครับผมอ่าเป็นเพจของผมเองที่ ทำเกี่ยวกับ การลงคลิปนะครับผมอ่าลงคลิป Free Fire นะครับ ก็ฝากไปติดตามแล้วก็แบบ ให้รีวิว ให้ คะแนนให้เครดิต ผมด้วยกันละกันนะครับ และคลิปนี้ก็มีแจกเพชรเช่นเคยนะผม ก็ทำตามกติกานะครับสามข้อ หนึ่งก็คือกดไลค์นะครับ แล้วก็สองเลย คือกดติดตามช่องผมนะครับ และสาม คอมเมนต์ ยู ไอ ดี แล้วก็ชื่อเฟซนะผม ก็มีเพียงเท่านี้นะผมก็มีสิทธิ์ลุ้น รับเพชรฟรีจากผมได้เลยนะครับผม และคลิปวิดีโอหน้า นะครับ ผมก็จะมาสุ่มแจกนะครับผมโอเค สาเหตุที่ผมแจกก็คือ ท่านผู้ชมสนับสนุนผมผมก็ สนับสนุนท่านผู้ชมกลับนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับผม
Up to be the chosen one.
เกมนี้ผมจะ ลองแบกเพื่อนดูนะ
The true clash is upcoming
ไม่รู้ว่าจะ แบกได้หรือไม่นะ
between me and Horizon.
ก็เจอแบบ ก็ไม่ได้ตึงเท่าไหร่นะ ผมก็น่าจะแบกแบกไหวอยู่ ต้องลองดูว่ะ มาต้องลองดู ลองดูสักตั้งหนึ่ง อุ้ยเจ็บหนัก เจ็บหนักอยู่นะฮะ เจ็บเจ็บ
First blood.
เจ็บหนักอ่ะ อุ้ยแต่ละตัวคือเจ็บหนัก เดี๋ยวผมจะเข้าด้านเข้าด้านข้างนะฮะ เข้าด้านข้าง สวย ยังไง ล่วงนะ
Double kill.
โอ้มันมีเคียว มันมีเคียวมันฟันผมอะ มา เดี๋ยวผมต้องไปเล่นข้างบนฮะ ทิ้งขึ้นกับเพื่อนอะ มันอยู่กับเพื่อนนะท่านผู้ชม เฮ้ยเหมือนผมเจอนะฮะ จะขึ้นมาหรือเปล่าหรือยังไง
First blood.
เจอแล้วเจอแล้ว
ไปตรงนั้น
คือผมชอบที่มันแบบไม่จำกัดนะ นี่ มันไม่จำกัดไงมันก็เลยโกงแบบนี้เลย มา
ไปตรงนั้น
นี่ไง คือมันไม่จำกัดไง คือมันโกงแบบนี้เลย ชอบชอบชอบ ได้ปืนฟรี
ขอบคุณนะ
เฮ้ยผมเพิ่งรู้ว่ะ ถ้าเอากระเป๋ามามันจะเก็บไอฟอร์ได้ห้าลูกนะครับผม ถือว่าแบบตึง เดี๋ยวผมซื้อไปเลยห้าลูก อุ้ย <laughs> วิ่งแบบอย่างแหลมอะ ผมวิ่งอย่างแหลมอะ มาดิมา
First blood.
ดูเพื่อนก่อนนะฮะ ใจร่มๆ
ขอบคุณนะ
Double kill.
ใจร่มๆใจร่มๆไหวชิวครับ ไหวชิวไหวชิวท่านผู้ชมฮะ ไม่กลัว
Triple kill.
มันไหวไหมน่ะ ฝั่งนั้นน่ะ มันไหวไหมน่ะ คนดู <laughs> แม่งไม่น่าไหวอ่ะ ผมบอกแล้ว ผมตึงไง ผมมันโนหนึ่งโนก็อตไง หนึ่งสี่หนึ่งหกแม่ง number one อยู่ละ ก็รู้ๆกันอยู่นะฮะก็
ขอของหน่อย
ดูชื่อผมก็น่าจะรู้นะครับ อืม หนึ่งสี่หนึ่งหกโนหนึ่งอ่ะ แค่นั้นแหละ ไม่มีใครมาเทียบได้ ล่วง หน้า ทำไปหยอกคนดูไปได้นะ หนึ่งสี่หนึ่งหก แม่งปีนขึ้นฮะ มันมาแล้ว มันมาแล้วท่านผู้ชม มันมาว่ะ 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 มา มันมาว่ะ มันอยู่ไหนอ่ะ กูแม่งอยู่ข้างบนไอ้นั่นเลย
First blood.
เฮ้ยโอ้โห เลยนิดเดียวผมเพิ่มเลือดไม่ทันอ่ะ ผมเพิ่มเลือดไม่ทันอ่ะ คนเราแก้ตัวได้เสมอ ยังไงเพื่อนอย่าอย่าให้ทำให้ผิดหวังเพื่อน อย่าทำให้พี่ผิดหวังน้องๆ
Double kill.
จัดการมันเลยน้อง อย่าทำให้พี่ผิดหวังสวยนั่นแหละ สวยน้อง ยังไง เฮ้ย ตึงว่ะ อุ้ย ตายหนึ่ง เฮ้ยได้อยู่นะ เฮ้ยได้อยู่ สเต็ปแบบนี้ หืม คือวิ่งแบบตรงอันนี้เกิน เฮ้ยแล้วมันซ้ำศพอะไรอ่ะ มันซ้ำศพอะไรอ่ะคนดู เฮ้ยมันจะซ้ำศพทำไมวะ มันซ้ำศพทำไมเนี่ย ได้เดี๋ยวเจอผมแน่
First blood.
เฮ้ย เล่นเชิงเล่นเชิง เชิงดีเชิงดี แม่งอยู่ในบ้าน มันมาแล้วอ่ะ มันในบ้านอ่ะ สวย กระโดดไปกระโดดมา สเต็ปอะไรวะ
Double kill.
ช่วยเพื่อนเลยแล้วกัน แม่งเหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียวด้วยประเด็นสวย
Triple kill.
สวยเลยเพื่อน สวยโลนสวยโลน เฮ้ยผมได้ลูกซอง อันนี้ว่ะ สวยเลยผม อันนี้ปืนแบบที่ผมชอบเลยนะครับน้องๆ คนไหนไม่รู้ว่า ปืนนี้แหละปืนโปรดปืนโปรดผมนะ อ่า แล้วก็ อันนี้ก็ปืนโปรดเลย หวานเจี๊ยบเลย
ขอบคุณนะ
ชนะชัวร์ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคิดว่าผมจะชนะไหม ผมมีปืนแบบคู่รัก คู่รักสองกระบอก
ขอของหน่อย
ทั้งซองเข้าใหม่นะฮะ reload ก็เร็วอ่ะ ดูดิ ผมเอา skill ยิงยิงรัวมาด้วย skill สายชาร์จอ่ะ คือแม่งยิ่งโกงไปอีก ถ้าชนะบวกหนึ่งนะฮะ ถ้าชนะบวกสองบวกสองมา ผมว่ายังไงก็ชนะครับ ไม่มีแต่ปืนลูกรักเลย มีแต่ปืนลูกรัก ผมบอกเลย ตรงนั้นดาวยังอ่ะ
First blood.
เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โห ผมบอกแล้ว ปืนลูกรักผม เป็นไง ร่วงไม่ดีน้อง โอเคนะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม อ่า สำหรับใครที่อยากติดตามรับชมคลิปต่อๆไปก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ โอเค บ๊ายบายครับ ไว้เจอกัน